มาตะกาปัสตานีปัสตานีสัพพิบาลานินิขุสังคัจฉาสุโธโลสยามะสาธุโนภันเตนิขุสังโฆอิมานิวินดาปตานิ Bertani, mata bertani, sabli belani, petikan hatu, amah kang dewa, mata pitu, asi nancak, nyata kang, karak katanang, พราลสางขุตายะขุขายะพระเดชพระสงฆ์ผู้เจริญขรน้อยทั้งหลายไม่มีข้าวตุม่มมณีวันขอบกวาทานไพทูลมณีวันขอบกวาทานเพชรสะพูน มณีวันขอบครัวาทานตุดีมณีวันขอบครัวนางนุมนมณีวันขอบครัวทานอรุณมณีวันขอบครัวนางสมสนุกสมสมบุรณ์มณีวันขอบครัวาทานจันทบูมนมณีวันพร้อมด้วยลูกหลานญาติพี่น้อง ป้าเอาอาพรืรอนมีอยู่ไกลและอยู่ไกลขอ้อนอมถวายซึ่งเขาบินท,าท่าบัดนมาตรรักข้าวัดอตทหารกับทางื่างบริวารทั้งหลายเหล่านี้แต่พระสงค์ขอพระสงค์จงหา้าบซึ่งเขาบินทบาบ สัปปารสัตตะารตับเทีายจังบาิวา,ทารทั้งหลายเหล่านี้ของพวกขน้อยทั้งหลายเพื่อประโยชน์แล้พวมสูงแก่พวกขน้อยทั้งหลายและพวกขน้อยท,อยทอั้งหลายขอวุฒิต้นบุญกุศลน,นี้ได้ดวงวิญญาณ องเมตูเลียงมานีวันผูท้ที่ได้รวงรับไปแล้วนั้นพอจงมาหับเอาส่วนบุญส่วนผู้สดนดังเก่าแลนดังโตนได้กระทำเองด้วยเถิดท่าทุกทุก ลอยพ้นจากคู้าสุขแล้วลอให้สุขยิ่งขึ้นไปตาต่อเท้าเข้าสู่สวรรค์ละพระนิพพานในอนาคตการที่จะมาเบื้องหน้าพุ่นเธอสาธุสาธุสาธุอนุโมทนาสาธุ นมตัฏฐะปโกะโตระโตสมสัมปุทัะนามตัะะโตระโตสมสัมุทัตะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ e สัมมาสัมพุทธัสสะกัตถกะรยนัมัจเฉปะรยนัปะริโยสนะกะรยนัสัทธังสัพยันะนเวระริุณปะริสุตังภมมาจาริยังปะกาเสสโนโอกาสรถังะโรายโนัะ Satta magga wato arana do sama samboa sama lata ma agosala sama apa yang kata sama sukaya vedana yasama yata sama dukaya

ああザンケレタザンケレジカタマアザンケレタザンケレジカタマアザンケレタザンケレジカタマサンビタカザ with the love of

ติโนตัมมะเสกตัมมะเสกตัมมาเนวเสกนาเสกตัมมะพาลิตามะมามาตานาตัมมะปาปานาตัมมะพาลิตาลัมมา उपनादीन दाम अदित माँ अना काम भजु प्रण अद्यला मनाधाम अनाता मना भजु प मना रामा Yeah. <laughs> สัตลาตะมานุสัลาตะมาตะมายาตะตาตะมาตะเมงตะมาสุสัลายาสเมงสะมาเยกตะมาโคตะลางโคสะลังเกตังอุปนังโคเทสะปนั mytbtcasamo